ทุกเจ้า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับ ตอนนี้เขามาอออะไรกันครับกับลุงพลนะครับไปดูกันนะครับ
ทั้งหมดแปดใบ
แปดใบนะครับแปดใบก็
บ้านป้าอ่อนบอกว่าใส่ไปซื้อ
เฮ้ยทำไมมีแต่สีขาวจังวะ
ไปขีบ
พี่อ๋อไม่เห็นมีสีขาวของเขาวะ
ไปซื้อมัน
เออพี่อ๋อทำไมไม่มีสีขาว
ผู้บอกป้าแตนน่ะซื้อมาแน่เพราะว่า
แม่
เอาหยัง
เชื่อไหม
เอาน้ำมันปาล์มเนอะ
เขาสกิน
เอาซื้อล้างใหญ่มาเลยซื้อล้างใหญ่มาล้าง
น้ำมันก็หมดเลยเนี่ย
ขวลิตรอ่ะ
น้ำมันใส่ตะเกียงก็หมดได้ไหน
เพราะว่าไอ้
สกินแบบนี้ก็บอกของลูทินแส
เจ๊น้อยก็ช่วยซื้ออยู่สองร้อย
เสือ
ซื้อซื้อล้างใหญ่มาเลยเด้อโลนึงเลย เอาน้ำมันปาล์มเด้อน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองอันไหน
น้ำมันปาล์ม
แบบ
น้ำมันปาล์มถูกกว่า
ปาล์มไม่ดีกว่าเนอะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่อ๋อ
ครับ
บอกไปเอาอยู่ร้านนี่สกรีนสีขาว เดี๋ยวพี่อ้อมไปจ่าย
โอเคได้เลยสีขาวโอเคจัดไปดีกว่า
โอเคป้าขอบคุณ
กูได้แล้ว
เดี๋ยว
อ้าวกูจะได้ได้แล้วคราวนี้
เอาเจ้าคือเอาเปรียบหมูแต่
เสือคือเจ้าชายนะ
กูหลอกกับมึงไง
ขาวป่ะ
แล้วหัวเราะใช่คนโคราชใช่หลอกทุกคนครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
สีขาวสีดำก็สีเงี้ย
แอดชิดโดนเข้าแล้วครับตอนนี้
ผมจะเอาสีขาวอีกตัว
อ๋อก็มีแล้ว
บอจะเอาอ่ะ
ใส่เนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้ผมไม่รู้
ก็เห็นพี่อ๋อบอกว่าไม่มีสีขาวกับเขาเลยเนาะ
เออจะเอาสีขาวดินู่นสีขาวนู่นสีขาวไอ้รัดใส่อยู่นู่น
นั่นแหละบันไดบันไดสองเนี่ยบันไดเขาได้อันเดียวไหม
น้องยังไม่เคยได้ได้แต่แม่ก็
ตกลงไงตกลงพี่อ้อมให้ไปพี่อ้อมให้ไปเอาใช่ไหม
ไม่รู้
เอาว่าจุ๊บเจือลุงมน
แต่แต่ของลุงมนนะฮะเขาพี่อ้อมให้ไปทำ
อ๋ออันนี้ต้องอันนี้ต้องต้องให้ต้องให้พี่อ้อมมาเคลียร์ก่อน
เออ
เชื่อแล้วค่ะ
เออบอกว่าโอ๊ยหลงหลงลงไปเลย
เออลงชื่อไปเลย
พี่อ้อมฟังอยู่
เออลงชื่อไปเลย
พี่อ้อมฟังอยู่พี่อ้อมต้องทำใจนะครับ ตอนนี้เราอยากได้คนละสองตัวนะครับ
และพี่น้องนิ่มกำลัง
เอาให้มันตรงไปเลยอยากได้
ใช่ไหม
เอออยากได้มันก็จะสีเทากับสีขาวไงคู่กันเลย
คุณภา
ใช่ไหม
ลุงรอเลยวันนี้อ่ารอค่ะรอนะ
ตอบชัดๆหน่อย
อันนี้ชิด
อยากได้ก็ต้องบอกว่าอยาก
เออ
ถึงไม่อยากได้ก็ต้องบอก
นี่ชิดปากแหวนะชิดปาก
เพราะว่าลุงมันได้สองตัวมันจะโอเคนะเนาะ
เนี่ยน้องชิดปากแหวนะคะ
อ่ะไปกันเราไปจัดอีกคนละตัว
ใช่ไหม
อ่ะไป
อนุมัติแล้วเหรอถ่ายรูปก่อนไม่แกอนุมัติยัง
เรื่องไหนยังไม่ทราบนะคะ
FC ขอถ่ายรูป
นะคะ FC ขอ
อ๋อ
แปดใบต้องถูกก็แปดใบเลย
ครับ
ไม่ได้หวานกับลุงเลยนะครับ
นี่นะคะ
ผมทายน้ำบ่
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ลุงนี่ไม่ค่อยจะถูกหวยนะครับ
ร้อยสิบใบร้อย
ร้อยสิบใบร้อยยี่สิบใบ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
แต่ไม่เคยถูกนะครับ
FC นะครับมาขอถ่ายรูปกับลุงนะครับ เอ้าพี่ชิดด้วย เอ้าป้า
ไม่ FC เขาถ่ายด้วย
โอ้พี่ชิดหน่อยพี่ชิดชิดหน่อยพี่ชิดเข้าไปอ่าโอเค
ชิดชิด
นี่
ชิดเกินหน้าเกินตาเปล่าชิด
ข้างข้างข้างหลังไม่ใช่ครับลุงมนครับไม่ใช่ครับพี่ชิดเอาใหม่มาใหม่
เอากล้องนะครับกล้องล่ะ
อ๋อ FC อยากถ่ายกับชิดด้วยนะ
อ่า
หัวบันไดอยู่
ฮะถ่ายถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วแกถ่ายแล้ว
ลูทีนเซตนะคะก็ใส่ชุดใส่เสื้อลูทีนเซตกันนะคะนะคะ
นี่
วันนี้พี่อ้อมมานะคะวันนี้พี่อ้อม
หัวเลิงหัวเลิงแต่ไฟท่าช่าง
อ๋อครับ
อ่า
เหมือนผมและเมียอยู่โนนสูงเนินเอ้ยโนนสูง
เรียบร้อยฮะ
โอ้ยโนน สูงกับบ้านญาติอยู่ดอนชมพู
ก็วัดเดียวกันครับใกล้กันเลยครับ
อันนี้พี่โอนะคะนี่พี่โอนะคะ
พี่อ๋อนะ
ครับผมอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณ FC ค่ะ
FC มาจากโคราชใช่ไหมครับพี่
FC มาจากโคราช
มาจากแก่งคอย
แก่งคอย
แก่งคอยนะคะค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
เป็น
นี่ค่ะ
FC ช่องพิชิตใช่ไหมฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเอ่อหนูนานะคะ
นี่นะฮะ
ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ FC หนูนาเนาะนะคะในคลิปนะคลิปนี่น้องแอนก็ลงคลิปนะคะ
คุณศรีสังวานสามลุงใส่เสื้อ
วันนี้วันนี้ลุงพลหล่อมากนะ วันนี้คุณลุงหล่อมากเลยนะ ใส่เสื้อลูทีนเซตด้วยนะคะ
เป็นคนบ้านเดียวกับพี่
นะคะ อันนี้น้องชิดน้องชิดปากแบค่ะ
อืม
น้องชิดปากแบ
อืม
เสื้อเสื้อเสื้อข่อยมีลายเส้นผมเลยผมนะ
ครับ
อุ้ยลุงพล
ฮะทำไมต้องมีทำไมต้องมี
มีอยู่คนเดียวครับ มีอยู่คนเดียว
ทำไมต้องมีลิขสิทธิ์มากกว่าคนอื่น
ไม่มีลายเซ็นลุงอ่ะ
เออ
น้ำพอมันไม่เคยซัก
อ๋อ
ไม่ได้เลยชิด
ทักมาได้ครับทักมาได้ครับเดี๋ยวได้เส้นเรา
สักที
เจ้ามีประเด็น เจ้ามีประเด็น
น้ำพอมันไม่ซักสักทีเลยนะ
ชิดไม่ยอมเด้อชิด
ขอดูบรรยากาศ
ชิดไม่ยอมนะ
ใจแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้พี่
อันนี้ขโมยมาครับ
อันนี้พี่อ้อมทำอันนี้พี่อ้อมทำให้น้องแอนเมื่อวานค่ะลุงพี่อ้อมทำให้น้องแอนเมื่อวานบอกว่าเอาเหมือนลุงพล
อืม
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะขอลายเซ็นลุง
นี่
พี่อ้อมคะน้องพี่อ้อมดูคลิปน้องแอนนะคะน้องแอนใช้ลุงเซ็นชื่อตรงนี้เนาะนะคะวันนี้พี่อ้อมอยู่อยู่สนามบินค่ะลุง
ไม่แพ้
จ้ะ
ชิดเลยนะไม่แพ้ชิดปากแปรเลยนะลายเซ็นน่ะขอขอ
ไม่ได้ชิดจะเด่นคนเดียวไม่ได้ ชิดชิดหน้าตาดีนะคะชิด
ใครถ่ายชิด
อ่ะนี่บางไว้ใช่ไหมบางไว้ใช่ไหม
คนไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้นะห้ามห้ามถ่ายห้ามถ่ายใช่ไหม
ถ้ามาถ้ามาแล้วมันสนุกแบบนี้อะหนู
อ๋อ
ไกลแค่ไหนก็มาไอ้เราก็
สังเกตดูดีๆนะคะว่าตอนนี้ลุงพล
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชิดจะมีอ่าผู้จัดการส่วนตัว
ลุงใส่เสื้อตัวเนี้ยลุงจะเด่นมาก
อ่ะขอบคุณนะครับ เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ